สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จีก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ลดความอ้วนที่ไม่ต้องทานยาให้ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบทานยาเนี่ยถือเป็นเรื่องดีมากๆเลย วันนี้ก็คือได้ผลิตภัณฑ์ จาก Bijou Bye Bye Soap มานะคะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นสบู่ที่ไม่ได้เหมือนสบู่ลดความอ้วนเหมือน ที่อื่นน่ะ แต่เป็นสบู่ที่ พิเศษกว่าตรงที่ว่ามันมีปุ่ม ปุ่มนวด คือเราถูธรรมดาเนี่ยนะคะ แต่ว่าเราก็แค่นวดลงไป นวดบริเวณที่เราต้องการลด ก็จะช่วยกระชับสัดส่วนด้วย แล้วก็ลดเซลลูไลท์ด้วย เนาะ แล้วก็ แบบกลิ่นหอมด้วย มันไม่ได้แบบ ใช้ยากอะไรขนาดนั้นนะเนาะ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ Bijou Bye Bye Soap ค่ะ เป็นกล่องลักษณะนี้ อืม นะคะ บ๊ายบาย